ครับสวัสดีครับผมคุณครูสุรเชษฐ์จันทันนะครับสำหรับครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทและสมองไปนะครับและสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลระบบประสานงานและระบบการควบคุมของร่างกายนะครับตอนนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับตอนที่สองนะครับจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบรับความรู้สึกนะครับระบบรับความรู้สึกนี้นะครับเป็นการทำงานนะครับประสานกันระหว่างอวัยวะรับความรู้สึกนะครับจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับหรือภายในร่างกายนะครับแล้วก็ยังส่งต่อไปยังระบบประสาทส่วนกลางนะครับ สมองแล้วก็ไขสันหลังนะครับโดยอวัยวะภายนอกเนี่ยที่รับความรู้สึกนะครับเราจะรับรู้ได้จากผิวหนังนะครับดวงตาจมูกหูนะครับลิ้นนะครับ อวัยวะที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกเนี่ยเราเรียกว่าตัวตัวรับรู้นะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ระบบรับความรู้สึกของเรานะครับการรับความรู้สึกประสาทสัมผัสเนี่ยเราจะเราจะพบได้จากบริเวณผิวหนังนะครับสัมผัสความอากาศร้อนเย็นนะครับอันนี้ผิวหนังจะเป็นตัวรับความรู้สึกนะครับการรับความรู้สึกจากการทรงตัวนะครับการทรงตัวเนี่ยระบบที่ควบคุมก็คือจะอยู่ในหูส่วนในนะครับหูส่วนในของร่างกายนะครับการรับรู้แสงนะครับอันนี้เราจะพบที่จอตานะครับจอตา การรับรู้สารเคมีนะครับหรือรับรู้รสชาติอาหารนะครับอันนี้ก็จะรับรู้ได้ทางลิ้นนะครับการรับกลิ่นนะครับรับรู้จากทางจมูกนะครับตัวรับรู้นะครับของอวัยวะนะครับภายในก็ได้แก่นะครับปลายประสาทอิสระนะครับอันนี้ซึ่งรับรู้เกี่ยวกับความเจ็บปวดนะครับ ต่อไปนะครับผิวหนังนะครับผิวหนังคนเราเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะห่อหุ้มร่างกายนะครับซึ่งมีลักษณะหนานะครับแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับกันน้ำนะครับป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ผลิตวิตามินดีนะครับส่วนประกอบของผิวหนังเนี่ยก็จะมีหนังกำพร้านะครับ ชั้นหนังแท้นะครับแล้วก็ชั้นใต้ผิวหนัง นะครับ รับรู้อุณหภูมิแล้วก็รับรู้ความเจ็บปวดนะครับหน้าที่ของผิวหนังนะครับต่อไปเรามาดูพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมเสี่ยงและปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะครับที่เป็นอันตรายต่อระบบผิวหนังของเรานะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการไม่รักษาความสะอาดนะครับเกิดจากการหมักหมมของเชื้อโรคนะครับรวมทั้งเสื้อผ้านะครับที่เราใส่นะครับถ้าเราหมักหมมแล้วเรามาใส่เนี่ยมันมันมีผลนะครับต่อระบบผิวหนังเรานะครับอาจจะให้เราเกิด มีเชื้อแบคทีเรียนะครับเกิดโรคได้นะครับต่อไปนะครับใช้เครื่องสำอางที่ไม่มีคุณภาพเกิดอาการแพ้นะครับบางคนนะครับที่เกิดอาการแพ้จากเครื่องสำอางครับเครื่องสำอางอาจจะไม่รับมาตรฐานนะครับไม่ดูวันหมดอายุนะครับซื้อมาก็อาจจะยังใช้ไม่หมดเสียดายนะครับใช้ต่อไปนะครับอาจจะเลยเวลาที่หมดอายุไปแล้วเรามาใช้เกิดอาจจะเกิดอาการแพ้นะครับมีผื่นขึ้นตามตัวนะครับอันที่สามนะครับการรับประทานอาหารเสริมเพื่อให้ผิวขาวนะครับอันนี้ก็ คนเราเนี่ยนะครับสีผิวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากกรรมพันธุ์นะครับพ่อแม่อาจจะเป็นคนผิวดำหรืออาจจะมีสีผิวขาวมาแล้วเนี่ยบางคนผิวดำเนี่ยแล้วอยากจะขาวเหมือนเพื่อนเนี่ยอาจจะไปซื้อยาผลิตภัณฑ์รักษาผิวขาวมาก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะให้ตัวเองขาวเหมือนเพื่อนเนี่ยอันนี้มันก็ลำบากนะครับซึ่งการรับประทานอาหารเสริมโดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะครับมันเราอาจจะไปเจอยาปลอม ยาผิดกฎหมายมาบ้างนะครับไม่ได้มาตรฐานบ้างอันนี้ก็ส่งผลต่อร่างกายในระบบอื่นๆด้วยนะครับ อันที่สี่อาหารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะครับที่เคยเห็นมาก็คือคนแพ้อาหารทะเลนะครับที่เรารับประทานอาหารทะเลแล้วแพ้นะครับเกิดคันบริเวณรอบตาอย่างเงี้ยนะครับมีผื่นขึ้นนะครับมีอาการเวียนหัวอาเจียนอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออยู่กลางแดดจัดนะครับโดยไม่มีสิ่งปกป้องกันนะครับแดดบ้านเรานี่ค่อนข้างแรงนะครับเวลาเราจะออกไปไหนข้างนอกนะครับหรือมีกิจกรรมอยู่ข้างนอกเนี่ยเราควรมีร่มนะครับในการป้องกันแสงแดดหรือเราทำกิจกรรมอะไรก็ควรจะมีโลชั่นในการทาผิวเพื่อป้องกันแสง ยู วี นะครับจากแสงแดดด้วยนะครับต่อไปนะครับโรคและความผิดปกตินะครับของผิวหนังนะครับมีอะไรบ้างนะครับโรคที่เกิดจากบริเวณผิวหนังเนี่ยก็คือได้แก่พวกโรคสะเก็ดเงินนะครับโรคตุ่มพุพองนะครับ อันที่สองก็คือความผิดปกติเนาะ ร่างกายเราผิดปกติมันก็จะมีอาการคันนะครับเป็นผื่นนะครับลมพิษเป็นสิวนะครับมีอาการแสบร้อนนะครับไหม้ ผิวถลอกนะครับเนื่องจากการสัมผัสสารพิษนะครับหรือสารเคมีฝุ่นละอองนะครับที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังของเรานะครับต่อไปนะครับจะเป็นการดูแลรักษาผิวเราจะดูแลรักษาผิวของเรายังไงได้บ้างนะครับให้มันมีประสิทธิภาพนะครับอันที่หนึ่งคือการนอนหลับที่เพียงพอนะครับ สองรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับสามหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งนะครับครั้งละไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีนะครับ หลีกเลี่ยงการดื่มสุรานะครับสูบบุหรี่นะครับหลีกเลี่ยงการนั่งใกล้กับคนที่สูบบุหรี่นะครับเพราะควันบุหรี่เนี่ยมันจะส่งผลนะครับต่อร่างกายของคนที่อยู่นั่งใกล้ด้วยนะครับการรักษาความสะอาดของผิวหนังนะครับหมั่นทำความสะอาดร่างกายเสื้อผ้าตัวเองนะครับอาบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งหรือถ้าอาบเช้าได้ก็ดีนะครับหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับหรือการรับแสงอัลตราไวโอเลตนะครับแสงที่มีแสงจัดถ้าเรารู้ว่าถ้าเราจะไปทำภารกิจข้างนอกนะครับอย่างที่บอกก็คือพยายามหาสิ่งป้องกันตัวเองนะครับใช้โลชั่นใช้เสื้อคลุมนะครับใช้ร่มนะครับในการป้องกันแสง ยู วี นะครับหากอยู่ในสถานการณ์ที่มีฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับหรือสารเคมีที่ฟุ้งกระจายเนี่ยควรมีอุปกรณ์ในการปิดปากปิดจมูกของตัวเองนะครับหรือมีหน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในการประกอบอาชีพการทำเกษตรกรนะครับการทำในโรงงานอุตสาหกรรมก็แล้วแต่นะครับเราต้องรู้จักการป้องกันตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับมี คิว อาร์ Code หนึ่งตัวนะครับให้นักเรียนลองสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหนังของเรานะครับว่าการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดต่อระบบผิวหนังของเรานะครับให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงตานะครับ ตานะครับจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับก็จะมีม่านตานะครับกระจกตารูม่านตานะครับแก้วตา วุ้นตา ประสาทสมองนะครับอันนี้จะเป็นส่วนประกอบของดวงตาของเรานะครับเพราะฉะนั้นส่วนประกอบเหล่านี้จะทำงานอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับม่านตานะครับม่านตานี่ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณของแสงนะครับที่จะเข้ามาสู่รูม่านตาของเรานะครับอันที่สองนะครับกระจกตากระจกตาเนี่ยจะเป็นส่วนที่โค้งใสนะครับอันนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการปกป้องม่านตาของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อันต่อไปนะครับรูม่านตานะครับรูม่านตาเนี่ยจะทำงานเช่นเดียวกับเลนนะครับ มีความสำคัญนะครับเหมือนกันนะครับทำหน้าที่คล้ายกับเลนครับทำหน้าที่เบี่ยงเบนแสงนะครับให้ตกบริเวณหลังสุดนะครับของลูกตานะครับ ในส่วนของแก้วตานะครับหน้าที่ของเลนแก้วตาคือช่วยในการโฟกัสนะครับโฟกัสวัสดุโฟกัสสิ่งที่เรามองอยู่นะครับให้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันต่อไปคือวุ้นตานะครับวุ้นตาเนี่ยเป็นสารใสๆคล้ายเจลนะครับอันนี้บรรจุจะอยู่ในบริเวณภายในดวงตานะครับส่วนหลังของเรานะครับวุ้นตาเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับเป็นตัวกลางนะครับให้แสงผ่านแล้วก็ให้สารอาหารแก่จอประสาทตานะครับแล้วก็เซลล์ผนังลูกตาด้วยนะครับ ประสาทสมองนะครับประสาทสมองเนี่ยยังทำหน้าที่รับภาพนะครับจอตาที่ดวงตานะครับเพื่อไปแปลผลที่สมองนะครับคือนำสิ่งที่เรามองเห็นนี่แหละนะครับเมื่อดวงตารับเห็นมองเห็นอย่างไรนะครับก็จะส่งนะครับผลนะครับไปยังสมองเพื่อให้แปลผลว่าเราเห็นสิ่งไหนเห็นอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับต่อไปนะครับเราจะมาชวนนักเรียนให้ดูเรื่องเกี่ยวกับโรคและความผิดปกติของดวงตานะครับว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะที่เราต้องรู้นะครับเพื่อจะเป็นการให้เราเนี่ยได้ดูแลตัวเองนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องต้อหินและต้อกระจกนะครับ ต้อหินเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนตาบอดนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยกับคนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นโรคที่รักษาได้ง่ายนะหากตรวจแล้วก็ได้ถูกดูแลรักษาอย่างแต่เนิ่นๆนะครับถ้าเกิดเราเราปล่อยไประยะที่มันมันเยอะแล้วเนี่ยนะครับ การรักษาหรือการดูแลมันก็จะยากขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับตาบอดสี อาการของตาบอดสีเนี่ยเกิดจากเซลล์รับแสงเนี่ยนะครับในประสาทตาเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับหรือมันขาดหายไปเลยไม่สามารถมองรับรู้ได้เลยนะครับโดยเพศชายเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมากกว่ามากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นตั้งตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยร้อยละประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่เป็นตาบอดสีเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกสีแดงกับสีเขียวออกได้นะครับมันจะกลืนกันไปหมดนะครับแต่มีความระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันไปนะครับ ต่อไปนะครับ โรคสายตาสั้นนะครับสายตาสั้นเนี่ยเกิดจากนะครับแสงจากวัตถุเนี่ยในระยะไกลไปตกที่หน้าจอตานะครับอันนี้เกิดจากลูกตามีมีรูปร่างที่ยาวผิดปกตินะครับมองเห็นภาพในระยะไกลเนี่ยไม่ชัดนะครับทำให้สายตาเมื่อยล้านะครับก็จะมีอาการปวดศีรษะง่ายนะครับสาเหตุของสายตาสั้นก็อาหนึ่งอาจจะเกิดจากพันธุกรรมนะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตนะครับ หรือมีการใช้สายตาเนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับในในวิถีชีวิตของตัวเองนะครับหรือการใช้สายตาในการทำงานการจ้องเล็งการเพ่งมากๆนะครับในการทำงานนี่ก็จะเป็นมีผลกระทบทำให้เกิดโรคสายตาสั้นได้นะครับ ต่อไปนะครับสายตายาวนะครับสายตายาวเนี่ยเป็นภาวะที่แสงจากวัตถุเนี่ยในระยะใกล้นะครับหักเหนะครับไปตกที่หลังจอตานะครับทำให้การมองเห็นระยะใกล้เนี่ยจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับแต่มองมองระยะไกลๆเนี่ยจะจะมองเห็นได้ดีนะครับทารกที่เกิดมาเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะจะมีสายตายาวเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะปรับตัวเนี่ยหลังจากที่เขามีอายุประมาณห้าขวบนะครับก็จะปรับสายตาก็จะปรับเป็นปกตินะครับพอเมื่อสูงวัยขึ้นนะครับหรือหลังอายุประมาณสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเกิดภาวะนะครับสายตายาวขึ้นได้อีกนะครับสาเหตุลักษณะของลูกตาสั้นเนี่ย กว่าปกตินะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อตาเนี่ยหรือเลนตาเนี่ยเสื่อมประสิทธิภาพลงนะครับเสร็จแล้วนะครับครูจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อจะให้นักเรียนนะครับลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์การใช้สมาร์ทโฟนนานๆเนี่ยนะครับ มันทำให้สายตาสั้นอย่างไรนะครับนักเรียนลองสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับจะชวนพวกเรามาดูในเรื่องการดูแลรักษาดวงตาของเรานะครับว่ามีวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรายังไงให้มีประสิทธิภาพยาวนานที่สุดนะครับอันที่หนึ่งนะครับป้องกันแสงนะครับแสงจัดจากธรรมชาติโดยเฉพาะแสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี เนี่ยนะครับจะทำให้เกิดโรค ต้อกระจกแล้วก็ต้อลมได้นะครับอันที่สองการพักสายตานะครับเมื่อเราทำงานหรือ เพ่งนะครับในการทำงานเพ่งจอนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์การทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยเราต้องมีการพักสายตาของตัวเอง หรือการอ่านหนังสือก็แล้วแต่นะครับโดยการที่เราใช้ คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนหรือ ไปแล้วเนี่ยในช่วงสัก สองสาม นาทีก็ให้เรานะกรอกสายตาไปมานะครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะครับทุกครั้งนะครับเวลาเรานั่งทำงานไปในในช่วง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับให้เราเปลี่ยนอิริยาบถของตัวเองด้วยนะครับเพื่อเป็นการถนอมสายตาแล้วก็ดูแลสายตาของตัวเองนะครับต่อไปนะครับการสวมแว่นตานะครับข้อปิดระหว่างการทำงานของตัวเองครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับหรือเศษฝุ่นละอองใบไม้นะครับเพื่อปลิวเข้าตานะครับการตรวจดวงตานะครับการตรวจดวงตาเนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องตรวจเป็นประจำอย่างน้อย ทุกๆสองปีนะครับตรวจทุกปีก็ได้นะครับโดยแพทย์ผู้ชำนาญทางด้านตาจักษุแพทย์นะครับหรือขอรับบริการได้จากหน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้านเรานะครับสถานีอนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรงนี้นักเรียนก็สามารถที่จะไปปรึกษาได้ถ้าเราสังเกตอาการผิดปกติของดวงตาเรานะครับ การรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการนะครับ เราต้องรับประทานอาหารที่มีวิตามิน เอ หรือพวกผักใบเขียวเยอะๆนะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้ดวงตาเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับต่อไปนะครับจะชวนเรามาดูเรื่องจมูกนะครับจมูกนะครับเป็นอวัยวะที่รับกลิ่นนะครับเกิดจากกลิ่นที่เป็นละอองเล็กๆเนี่ยนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับเมื่อไปสัมผัสกับเซลล์ประสาทแล้วนะครับในโพรงจมูกของเราเนี่ยซึ่งมีเส้นขนเล็กๆหรือเราเรียกว่าซีเลียเนี่ยมันจะมีน้ำเมือกนะครับหุ้มไว้อยู่นะครับอันนี้ก็จะดูเอาไว้ดูดซับกลิ่นนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณไปด้านสมองนะครับว่าสมองเราก็จะจดจำนะเพื่อแสดงการตอบสนองนะเช่นบางทีเราได้กลิ่นอาหารที่เราชอบนะครับ เราก็จะเกิดอาการหิวอยากกินนะครับก็จะเกิดอาการน้ำลายไหลออกมานะครับ ส่วนบางครั้งเราได้กลิ่นอาหารที่เราไม่ชอบนะครับเราก็เกิดอาการ คลื่นไส้อาเจียนนะครับอันนี้ประสาทรับกลิ่นของเราเนี่ยจะทำงานได้ได้ช้าในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ขณะที่เราเป็นหวัดเนี่ยนะครับน้ำมูกเนี่ยจะไปห่อหุ้มซีเลียอยู่นะครับจึงทำให้เราเนี่ยนะครับประสาทรับกลิ่นของเราเนี่ยนะครับด้อยลงนะครับแล้วก็จมูกยังทำหน้าที่ลำเลียงอากาศเข้าสู่ร่างกายของเราด้วยนะครับในระบบหายใจนะครับ เราจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่เสี่ยงนะต่อจมูกของเรานะครับเราไปดูกันนะครับอันที่หนึ่งละอองสารพิษจากควันบุหรี่นะครับอันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นคนสูบบุหรี่นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเราไปยืนไปนั่งใกล้กับคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะส่งผลควันบุหรี่เนี่ยเวลาเราสูดดมเข้าไปในร่างกายเราแล้วมันจะส่งผลต่อระบบหายใจแล้วก็ระบบจมูกของเรานะครับอันที่สองนะครับยาเสพติดพวกสารระเหยกาวทินเนอร์นะครับพวกนี้เวลาดมสูดดมเข้าไปเนี่ยอันดับแรกนะครับจะผ่านจมูกเราใช่ไหมครับเมื่อผ่านจมูกเรานะครับจมูกเราก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พยายามนะครับอย่าไปเสพยาเสพติดนะครับหรือใช้สารระเหยนะครับพวกนี้นะครับ สิ่งแปลกปลอมนะครับที่เข้าไปในรูจมูกนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยเวลามีอะไรอุดเข้าไปในจมูกแล้วเนี่ยอาจจะใช้มือนะครับหรือผู้ใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะครับเราจะคุ้นชินกับเวลานี้ใช้มือแคะจมูกนะครับโดยที่มือเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับมันอาจจะมีเชื้อโรคนะครับเมื่อเราเข้าไปแคะในจมูกเราเนี่ยมันอาจจะทำให้จมูกเราติดเชื้อได้นะครับการเจาะจมูกนะครับเพื่อสวมเครื่องประดับนะพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อได้นะครับการเจาะจมูกนะครับอันนี้เจาะเพื่อแฟชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพวกเราจะเห็นมากมายฮิตตามดาราเพื่อนทำเพื่อนเจาะดูเท่ดูสวยเราไปทำเนี่ยเราอาจจะไปทำที่ร้านที่ไม่มีมาตรฐานในการทำความสะอาดนะครับเราอาจจะทำให้ส่งผลกับตัวเรานะครับติดเชื้อนะครับจมูกแหว่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับต่อไปอาชีพที่อยู่ในสถานที่ที่มีสารพิษนะครับเช่นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ต้องดูแลนะครับให้มี สิ่งที่ป้องกันตัวเองนะครับจากสารพิษพวกนี้นะครับมีแมสมีหน้ากากนะครับเราต้องหามาใส่นะครับเพื่อป้องกันนะครับตัวเอง ต่อไปจะมาชวนดูเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่างๆเนาะว่าเอ๊ะจมูกเราเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างเนาะที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับให้เรียนดูนะครับว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับโรคหวัดนะครับโรคหวัดเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเนาะชนิดหนึ่งนะครับมีผลต่อการรับกลิ่นมากที่สุดนะครับทำให้สูญเสียความสามารถในการรับกลิ่นนะครับหากเป็นบ่อยแล้วเนี่ยนะครับเป็นบ่อยๆเนี่ยอาจจะเกิดการสูญเสียการรับกลิ่นไปเลยนะครับแต่แบบถาวรนะครับ ต่อไปที่สองนะครับโรคโพรงจมูกอักเสบนะครับโพรงจมูกอักเสบเนี่ยมีอาการระคายเคืองหรือบวมนะครับบริเวณจมูกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันในช่องจมูกของเรานะครับ เกิดการแพ้อากาศนะครับเช่นมีโรคที่ติดตัวเรานะครับคืออาจจะมีโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็การสัมผัสสารพิษนะครับสารเคมีอันนี้ก็จะเกิดโรคทางโพรงจมูกอักเสบได้นะครับต่อไป จะเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกนะครับโรคมะเร็งหลังโพรงจมูกอันนี้พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือหนึ่งอาจจะเกิดจากพันธุกรรมนะครับแล้วก็อาจจะ เกิดจากการกินอาหารหมักดองนะครับแล้วก็เป็นเชื้อไวรัสนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เป็นฝุ่นละอองมากนะครับควันและสารพิษจากบุหรี่นะครับอันนี้ก็จะส่งผลต่อการเกิดมะเร็ง หลังโพรงจมูกนะครับ โรคต่อไปนะครับเป็นโรคไซนัสอักเสบนะครับโรคไซนัสอักเสบเนี่ยคือเป็นโรคที่มีเนื้อเยื่อบุ ในโพรงไซนัสเนี่ยนะครับโพรงอากาศเล็กในกระดูกข้างจมูกเนี่ยนะครับจะเป็นผลมาจากการติดเชื้อนะครับเช่นโรคหวัดนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการสูบบุหรี่นะใครที่สูบบุหรี่ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของโรค ไซนัสอักเสบนะครับหรืออาจจะมีโรคภูมิแพ้นะครับโรคหอบหืดอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปเป็นความผิดปกติของระบบประสาทนะครับมันอาจจะส่งผลต่อระบบจมูกของเรานะครับเช่นโรคเกี่ยวกับปวดศีรษะไมเกรนนะครับโรคพาร์กินสันนะครับโรคอัลไซเมอร์นะฮะอันนี้ก็มีผลต่อการรับรสและกลิ่นนะครับการดูแลจมูกนะครับทำได้ไงนะครับก็หนึ่งไม่สูบบุหรี่นะครับมาอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่นะครับเหมือนกันนะครับอันที่สองก็คือการป้องกันอุบัติเหตุทางศีรษะนะครับไม่ให้ศีรษะกระทบกระเทือนนะครับแล้วส่งผลต่อจมูกของเรานะครับอันที่สามนะครับรักษาความสะอาดร่างกายนะครับทำความสะอาดจมูกโพรงจมูกให้ถูกวิธีนะครับอันที่สี่หลีกเลี่ยงนะครับการเข้าใกล้คนที่ไอหรือจามโดยที่ไม่ปิดปากหรือปิดจมูกนะครับอาจจะมีการปล่อยเชื้อไวรัสนะครับจะเป็นโรคหวัดนะครับหรือโควิด สิบเก้า ที่เรามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับซึ่งเราต้องรู้จักการอยู่ห่างจากคนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็รู้จักการป้องกันตัวเองด้วยการใส่หน้ากากนะครับด้วยนะครับหน้ากากอนามัยของตัวเองนะครับ ต่อไปคือเรื่องดูแลความสะอาดในช่องปากและฟันเนาะปากและฟันเนี่ยมันมีผลต่อระบบหายใจแล้วก็ถ้าปากและฟันเราไม่สะอาดเนี่ยเวลาหายใจเข้าออกมาเนี่ยมันผ่านจมูกเราเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะครับมันส่งผลต่อการเป็นโรคของจมูกเราได้นะครับต่อไปเราจะพูดถึงลิ้นนะครับ ลิ้นนี่เป็นอวัยวะในการรับรสนะในช่องปากนะครับมีปุ่ม เยอะๆนะครับปุ่มนี้นะครับจะเอาไว้สัมผัสนะครับรับรสรสชาติต่างๆของอาหารหรือของน้ำดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีบริเวณปลายลิ้นโคนลิ้นของเรานะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเพดานอ่อนนะครับก็จะมีรับรสอะไรบ้างนะครับมีหวานนะครับเค็มนะครับขมนะ เปรี้ยวนะครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับเมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับปุ่มรับรสนี้ก็จะน้อยลงนะครับความว่องไวในการรับรสก็จะหายไปนะครับลิ้นยังทำหน้าที่กวนอาหารนะครับเพื่อให้เวลาเราเคี้ยวอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะกลืนเนี่ยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับปลายประสาทรับรสของคนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับเด็กก็จะ รับรสได้ได้ไวกว่าผู้สูงอายุนะครับอันนี้ซึ่งมันมีผลต่อการเลือกกินอาหารแล้วก็ไม่เลือกกินอาหารอะไรด้วยนะครับ ส่วนโคนลิ้นของเราจะรับรสในเรื่องของรสขมนะครับตรงด้านข้างลิ้นบริเวณกลางลิ้นของเราเนี่ยนะครับด้านข้างเราจะรับรสในรสเปรี้ยวนะครับตรงกลางลิ้นนะครับตรงกลางบริเวณกลางลิ้นจะรับรสหวานนะครับแล้วก็รสเค็มเนี่ยจะอยู่ตรงที่ด้านข้างของปลายลิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคที่เป็นอันตรายต่อลิ้นบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับการใช้ฟันที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับหรือไม่เหมาะสมกับฟันนะครับการดัดฟันนะครับหรือเสียดสีกับฟันแล้วเนี่ยนะครับเกิดเป็นแผลขึ้น การดัดฟันนะครับบางทีเราไม่ได้ดัดฟันเพราะว่า เพื่อที่ให้ฟันเราเข้ารูปมันมีการดัดฟันแบบแฟชั่นตามตลาดนัดหรือว่าตามท้องตลาดที่เราหาได้เพื่อสวยงามอย่างเงี้ยบางทีในการจัดฟันเนี่ยนะครับมันมันส่งผลต่อลิ้นนะครับมันอาจจะมีคมนะครับของเหล็กดัดฟันเนี่ยมันไปทำให้เกิดบาดแผลได้นะครับ อันที่สองนะครับไม่รักษาความสะอาดลิ้นนะครับหลังจากบริโภคอาหารนะครับส่วนใหญ่พฤติกรรมการแปรงฟันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับพวกเราต้องดูนะครับว่าเราทำความสะอาดลิ้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าทำแค่แปรงฟันอย่างเดียวนะครับเราต้องทำความสะอาดลิ้นด้วยนะครับในแต่ละวันที่หลังจากการบริโภคอาหารแล้วนะครับอันที่สามนะครับเกิดเชื้อราในช่องปากนะครับอันนี้เกิดมักเกิดกับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับอันที่สี่นะครับการสูบบุหรี่และการดื่มสุราใช้สารเสพติดนะครับต่อไปนะครับโรคและความผิดปกติของลิ้นนะครับมันจะมีอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของลักษณะของลิ้นที่ไม่ปกตินะครับลิ้นไม่ปกติเนี่ยอาจจะเกิดจากโรคนะครับเช่นผิวลิ้นหนานะครับขอบลิ้นหยักนะครับมีลิ้นบวมนะโคนลิ้นอักเสบนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของลิ้นไม่ปกตินะครับอันที่สองคือภาวะลิ้นไม่รู้รสนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเสียการรับรสนะครับของลิ้นไปนะครับอันนี้พบยากนะมีน้อยนะครับมีน้อยนะครับอาจมีผลมาจากนะครับได้รับอุบัติเหตุมานะครับสมองอาจได้รับ การสูญเสีย นะครับการรับรสเนี่ยสูญเสียไปนะครับบางคนอาจรับรสน้อยหรือแยกไม่ได้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ เป็นผลมาจากโรคทางช่องปากก็อาจจะเกิดจากสาเหตุหนึ่งที่เกิดภาวะลิ้นไม่รู้รสนะครับการใช้ยาบางชนิดเนี่ยเวลาเรากินยาไปการกินยาบางชนิดมันจะเกิดปฏิกิริยาข้างเคียงต่อลิ้นก็คือลิ้นอาจจะมีอาการลิ้นขมนะครับหรือเป็นอาการร่วมกับการไม่ได้กลิ่นเป็นผลข้างเคียงกันนะครับต่อไปนะครับลิ้นเป็นแผลลิ้นเป็นแผลเราเนี่ยนะครับเกิดจากการกัดลิ้นเราในขณะเคี้ยวอาหารนะครับหรือเป็นอาการหนึ่งของโรคซิฟิลิสนะครับก็จะเกิดมีอาการเป็นแผลลิ้นเป็นแผลนะครับต่อไปลิ้นเป็นฝ้าขาวนะครับฝ้าขาวก็เกิดจากการระคายเคืองนะครับเช่นเราอาจจะดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นผลมาจากการใส่ฟันปลอมด้วยนะครับ มะเร็งลิ้นนะครับ มะเร็งลิ้นเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งนะครับที่จัดอยู่ในกลุ่มมะเร็งของช่องปากนะครับ ซึ่งเกิดจากเซลล์ภายในเนี่ยลิ้นเนี่ยเจริญเติบโตมากกว่าผิดปกตินะครับกลายเป็นก้อนเนื้อนะครับที่เป็นอันตรายต่อลิ้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถแพร่กระจายนะครับไปยังส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับอย่างคอหรือต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับถ้าเกิดโรคมะเร็งลิ้นขึ้นมานะครับอันนี้เขาบอกว่าในเพศชายนะครับจะเป็นมากกว่าเพศหญิงนะครับเสร็จแล้วนะครับจะมี คิว อาร์ Code นะครับให้เราได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกหนึ่ง คิว อาร์ Code นะครับนักเรียนลองสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเพื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากหัวข้อเรื่อง เรื่องของลิ้นนะครับเรื่องของลิ้นให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code แล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหูนะครับ เป็นอวัยวะรับรู้เสียงจากภายนอกนะครับเป็นกระแสประสาทนะครับเมื่อเราได้ยินเสร็จแล้วนะครับหูก็จะส่งกระแสประสาทเพื่อไปแปลความสมองนะครับแล้วก็ทำหน้าที่รักษาการทรงตัวนะครับการได้ยินเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับมีหูชั้นนอกนะครับหูชั้นกลางแล้วก็หูชั้นในนะครับพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยง นะที่มีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อหูบ้างเรามาดูกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับการฟังเพลงเสียงดังนะครับการฟังเพลงเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังๆนะครับการใช้หูฟังนะครับในการใช้สมาร์ทโฟนหรือการใช้คอมพิวเตอร์นะครับอันนี้มันจะส่งผลกระทบต่อหูของเรานะครับอันที่สองนะครับการสัมผัสเสียงสั่นสะเทือนนะครับเป็นประจำฟังเสียงจากการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมีเสียงเครื่องจักรนะครับเสียงเลื่อยนะครับจากการทำงานเป็นเวลานานเนี่ยตัวนี้จะส่งผลนะครับต่อระบบหูของเรานะครับอันที่สามนะครับการใช้หูฟังนานๆเกินไปนะครับหรือการปั่นหูนะครับและการแคะหูจากอุปกรณ์ที่มีคมนะครับไม้แคะหูบางอันเนี่ยมันมีคมมากนะครับเราอาจจะคุ้นชินกับการแคะหูนะครับเราจะสังเกตว่าเวลาเราแคะหูโดยใช้ของมีคมเนี่ยมันจะอาจจะไปบาดนะครับหูอาจจะไปทำให้แก้วหูเยื่อแก้วหูฉีกขาดหรืออักเสบได้หรือติดเชื้อได้นะครับอันนี้เราต้องระวังนะครับ อันที่สี่นะครับยาและผลต่อการได้ยินนะครับเช่นยาจำพวกที่มีแอสไพรินสูงนะครับพวกนี้มันจะไปส่งส่งผลต่อการได้ยินนะครับแล้วก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุอาจจะส่งผลต่อการได้ยินได้นะครับนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ โรคและความผิดปกติของหูนะครับยังมีเรื่องของส่วนนำเสียงเสีย ส่วนนำเสียงเสียก็อาจจะมีสิ่งกีดขวางช่องหูเราอยู่นะครับเสียงมันไม่สามารถเดินทางเข้าไปยังแก้วหูได้นะครับจะมีขี้หูมีวัสดุสิ่งแปลกปลอมอะไรมันไปติดอยู่ที่หูนะครับอันที่สองนะครับประสาทหูเสียนะครับเกิดจากการได้ยินตั้งแต่ แรกเกิดนะครับเกิดมาก็ประสาทหูเสียนี้ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากจากเชื้อหัดเยอรมันนะครับในช่วงแรกเกิดนะครับ การดูแลรักษาทำได้ไงบ้างหนึ่งนะครับการอุดหูนะครับก็คือเรื่องของการเมื่อเราได้ฟังเสียงนะครับฟังเสียงที่เป็นเวลายาวๆนะครับมีอุปกรณ์นะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้หูเรานะครับฟังเสียงดังเกินไปมี ตัวช่วยในการ ปิดกั้นเสียงเข้าไปนะครับ การพักหูนะครับเมื่อเราทำงานอยู่บริเวณที่มีเสียงมากๆในการพักหูนะครับเราทำไปสักช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนะครับก็พักในอุปกรณ์นั้นบ้างนะครับเพื่อให้หูของเราได้คลายตัวลงนะครับสามการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับแล้วเราครูก็จะมาชวนให้เราเนี่ยได้ดูนะครับ คิว อาร์ Code อีกหนึ่งตัวนะครับให้เรียนสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับให้ไปศึกษาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง หมอเตือนนะครับการใช้ไม้ปั่นหูหรือ การที่เราแคะหูเนี่ยเสี่ยงต่ออาการหูหนวกอย่างไรนะครับให้นักเรียนลองสแกน คิว อาร์ Code ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องน่ารู้นะครับเกี่ยวกับประสาทหูเทียมนะครับกับเครื่องช่วยฟังเดี๋ยวให้นักเรียนดูเองนะครับให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากสไลด์ที่หน้าจอนี้นะครับให้นักเรียนไปศึกษานะครับดูว่าประสาทหูเทียมเป็นยังไงนะครับเครื่องช่วยฟังมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนะครับจะชวนนักเรียนทำกิจกรรมนะครับครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้นะครับ ให้ระบุผลิตภัณฑ์นะครับหรือ วัสดุอุปกรณ์นะครับที่เรามักใช้กับอวัยวะ ของเราเนี่ยอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะครับในวิถีชีวิตประจำ ของเราว่า มีความเสี่ยงหรืออันตรายต่อสุขภาพของเรายังไงนะครับ เสี่ยงต่อสุขภาพเราไหมนะครับเสี่ยงเสี่ยงอย่างไรเพราะอะไรนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับโลชั่นหรือครีมทาผิวนะครับนักเรียนคิดว่าอันตรายหรือไม่อันตรายต่อ ร่างกายเรานะครับถ้านักเรียนบอกว่าอันตรายนะครับเรานักเรียนก็อธิบายด้วยว่ามันอันตรายเพราะอะไรนะครับตรงนี้คุณครูมีตัวอย่างให้อยู่ ห้าข้อนะครับห้าข้อแต่อยากจะรบกวนหรือให้คุณครูหรือนักเรียนเนี่ยหาเพิ่มให้ได้สัก สิบข้อนะครับให้นักเรียนหามาเพิ่มสักสิบข้อนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับแล้วนักเรียนลองทำดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับในตอนท้ายของการเรียนรู้ของเรานะครับเพื่อเป็นการให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนมานะครับก็จะมีคำถามท้ายบทนะครับมีดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ระบบรับความรู้สึกนะครับมันมีความสำคัญกับร่างกายอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่สองนะครับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวว่าควรพิจารณาจากเรื่องใดเป็นเรื่องแรกนะเพราะอะไรนะครับข้อที่สามโรคและความผิดปกติของจมูกมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่สี่นะครับอะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อระบบรับความรู้สึกของเรานะครับและข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับให้นักเรียนบอกถึงพฤติกรรมและปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ส่งผลต่อระบบรับความรู้สึกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คำถามทั้งห้าข้อนี้นะครับจะเป็นการ ช่วยนักเรียนทบทวนนะครับในสิ่งที่นักเรียนเรียนมาในชั่วโมงนี้นะครับก็ฝากให้พวกเราได้ทำนะครับด้วยนะครับสำหรับในคาบนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน